ครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องมานาสตอรี่ครับผม นะอันนี้คือบรรยากาศยามเที่ยงนะทุกคน
สวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์
โอ้
พี่มานาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเห็นมาแต่ไกล ป้าทิโท ไปหายังมากเนี่ย
ฮะ
หาข้องกระปอมบ่
โอ้ย
<laughs>
หาเห็ด
ป้าทิโทเต็มกระตาเลย ไม่อยากจำลองหาเห็ดนะครับทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคนดัง หนึ่งสอง เอาไปทำหน้าปกนะ <laughs> โอ้ได้เห็ดยังครับเห็ดละโงกปะ
เห็ดละโงกจ้ะ
โอ้อ่อนซ่อนเนาะมุกนุ๊กอะ
นี่นะคะมา
พากันไปจักชั่วโมงเลยครับเดี๋ยวไปหาเนี่ย โดนโดนเติบปะ
สองชั่วโมงกว่า
โอ้สองชั่วโมงกว่า ได้พ่อแกงเลย
ค่ะ
สวัสดีครับยาย
อ่อนซ่อนเพิ่นเนาะ
โอ้ก็อยู่ใกล้กันไม่ได้
สวัสดีค่ะ อยู่ใกล้ไม่ได้ โอ้ทำเราเรานี่ตอนนี้เรารังเกียจกันสักพักหนึ่งนะคะ
เรารังเกียจกันก่อนนะ
นะ
นี่นะคะ กี่มากี่วันแล้ว
มาเมื่อวานครับ
อ๋อ
โอ้นะครับเพิ่นได้เห็ดละโงกมาคนละกระตายพี่น้อง ปาทิโท ไปอ่อนซ่อนเพิ่นเนี่ย เดี๋ยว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  ผมอีกหกวันนะครับ หกวันนี้ผมก็ จะครบระยะนะครับผมไปหาเห็ดกับพี่น้องนะทุกคน <laughs> นะ
ใกล้จะได้ไปแล้วเหรอ
เอ่ออีกหก
นาใกล้ได้ไปหาเห็ดแล้วเหรอ
อีกหกวัน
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 เออดีเนาะ
อีกหกวันนะฮะ
ต้องอยู่อีกสิบสิบสามวันใช่ไหมเมื่อวานนับไหมเมื่อวาน
ก็
นับไปเถอะ
นับไปนะโอเค
นับไปเถอะ
ไปแล้วครับ
ทั้งเมื่อวานนับด้วยนะเมื่อวานก็นับด้วยผมอยู่สิบสามวันวันนี้ถ้านับวันนี้ก็เลยสิบสองวันโอ้ยแป๊บเดียวสิบสอง
คุณยายจำลองมันเก็บเห็ดมาได้หนึ่งตะกร้านะ
ผมพูดถึงญาติ
สุดยอดเลย
กับ
นะ
ไปนะ
นะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาไป
นี่ก็ที่พักของพวกเรา
ไม่รู้ว่าเขาไปเขานี้
เขาไป
หมดนะครับ
ภูเหล็กไฟเมื่อเช้ามีรถเออแต่แปลกนะ
ไป ไป
ได้มาได้มาคนนะเป็นเป็นเป็นตะกร้าตะกร้าเหมือนกันนะ ไปเก็บมา
เมื่อเช้าสาวันก็ได้เยอะนะได้เยอะมาก
เออ
ครับสวัสดีครับคุณปริชาติครับ
ในคนละตะกร้าตะกร้าเลย เห็ดละโงกเนาะ
ดีใจเห็น
นะครับ
ทุกคนเนี่ยไม่ได้เจอกันก็ดีใจนะ
นะ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนครับ
ไม่ได้เจอกันไม่ได้
ยายจำลองไปเก็บเห็ดบู๊ย่างไปดูนะครับผม นะ ไปบ้านเพิ่นแล้ว อ่ะขอบคุณกำลังใจ สุขผู้สุขคน กับบรรยากาศการ กักตัวของพวกเรานะ
ส้มโอเต็มเลยครับ ดกมาก
นะโอ้ดอกแคมปาก็สวย นะ พี่อนุวัฒน์ก็ นะพักผ่อนอยู่ใต้ต้นส้มโอนะฮะ
เอ้ยร้อนอ่ะ
เมื่อ อากาศมันร้อนใช่ไหมพี่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันร้อนนะครับก็เลยมา
เออ
เมาะเมาะแม่แม่แถวนี้
ฮะ มาเหมาะแม่แม่เนาะ
เมาะแม่แม่
นะฮะ
ซื้อของแล้วมีมีเจียวไข่ก็มีหอมแล้ว
ส่วนคุณยายก็พัก
เดี๋ยวน้ำไว้หุงข้าวนะครับเดี๋ยวจะรอพรุ่งนี้รอ
พัก อยู่ใต้ถุนบ้านกำลังนอนเวรอยู่นะคุณยายนะโอ้นะตามภาษาคนเฒ่าคนแก่นะครับ
ไม่มีสัญญาณ
ประมาณนี้แหละนะ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ พี่เป้นะแล้วก็
อะไรนะลอง
ยายจำลอง ไปหาเห็ดมาเนาะ จะเพิ่นไปหาตอนไหนก็เพิ่นดอกนะแต่ว่าเพิ่งลงมานะครับ นายไปได้เศร้าพละ ได้มาคนละตะกร้านะครับ ทำให้โอ้โหนะ เห็ดละโงกเนาะ เอามาแกงน่าจะแซ่บๆนะครับทุกคนเอา บรรยากาศบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับขอจบคลิปนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ
นะครับ น่าจะได้ออกไปแถวนี้แต่วันนี้วันแรกเดี๋ยวผมจะไปโน่นผมจะไปแก่งกระเบาไปเที่ยว